สวัสดีครับ พบกับอ้ายเอิ้ล Channel นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ พ่อพาเฮ็ดสวนครับจะพาชมเมืองสวน เที่ยงมาเฮ็ดหยังไรครับพ่อ
เพราะว่าปลูกผักให้มันงาม เอาใส่ให้มันงาม
ครับพ่อกำลังเฮ็ดแปลงผักครับผมเข้าสู่ฤดูหนาวเป็นฤดูที่แปลง ที่ปลูกผักได้งามครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการปลูกพ่อ คือสูตรพ่อมันเฮ็ดจั่งซี้ครับมันจะเอาเฟียงกบหลายๆ อันนี้หว่านเบิดแล้วครับนี่
ตามคลองเขาขีดคลองไว้ให้ทาง
นี่บ่ในคลองนี่บ่
ให้คลองมันเป็นให้ทาง
ทางโน้นนี่บ่แม่น
บ่โน่นไม่มีหยังข้างโน่น มันเกิดมาเกิด
มันจะเป็นคลอง
ตามคลอง
ใส่หยังแหน่ยาม เฮ็ดเตรียมแปลง
พ่อก็ใส่เฟี้ยงเฟี้ยงโคนใส่มันใส่แปลงมัน คนเป็นหล่องห้างมันก็เฟี้ยงยัดลงยัดลง ดินถม ซุ่มนี่พ่อเอามาย่ำให้มันหมุน
มากบใส่ให้มันเป็นหยังเฟียง
ใส่ให้มันซุ่ม
มันซุ่ม
อุ้มน้ำดินเขาจะซุ่มตลอดเห็นไหม
มันจะบ่แห้งง่าย
มันบ่แห้งง่ายผักเกิดมาก็สิงาม บ่ให้มันแห้งใส่เฟี้ยง
อันนี้พ่อปลูกอิหยังเนี่ย
นี่บ่
แม่น
โอ้ยปลูกหลายแนวตัวทั้งซีผักกาดซีลาวซีไทย ซุ่มต้นนี่ก็ต้นหมากต้นนี้ก็เป็นต้น หมากงูเงี้ยวเพิ่นเอิ้น
ต้นงูเงี้ยว
ทางนั้นเป็นผักกาด ผักกาดห่อผักกาดเขียวปี
เพียงเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วพอดี
ผักกาดเขียวปี ยังนะแปลงหลาย แม่นเบิดทำบ่ปีลูก
ตรงนี้เป็นทางย่างบ่
ทางย่าง
ทางย่างกับปูเฟือง
ยามมันเกิดนี่เกิดตามร่อง งานมันเลยต้น สิงาม
เบิด
อันนี้มาขั้นตะลุก คือบ่แปลงนี่นะนี่เรา
อยู่นี่บ่แปลงนี่บ่
แปลงงานมันคุมไม่ใช่ อันนี้พอจะทางรถ ฉีดยาพอดีรถมันล้มหมด
ลมอยู่บ่ สิลมอยู่บ่
รถฉีดยา แดดมันโค้งมาในโค้ง
บ่อันซุมทางในเดี๋ยวมันก็สิเข้าได้
ฮะข้างในเขาคุณนะเขาฟองไป ฉีด
คันบ่ต่อสายเอา
บ่นะเพิ่นกันเพิ่น งามในกำลังงาม
ถ้ากันนี่ก็จงป้องกลางนี่มันก็ล้มนี่ก็ทั่วเบิด
เนาะที่ใดเนี่ยดิน มีไฟคนก็ไม่อีกนะยามมาหลุม เพื่อต้นยาเลย ยาที่ได้ออก ยาที่ได้ยางาม
ออกแล้ว ถ้ามันก็ซอยบ่เบิดดอก
ทางรถ แล่นเข้าไปรถฉีดยา
ปุ๋ยได้เฮ็ดไว้อยู่บ่
ว้า
อันนี้พ่อมาเฮ็ดหยังซั่น EM
เดี๋ยวโน้ตแล้วมันเป็น
เอาใส่หดเลยบ่
ผสมน้ำหมดโหลดนั้นเป็นกากน้ำตาลตรงนี้อยู่ กากน้ำตาล
เบิดแล้วบ่
ยังอย่างน้อยกากน้ำตาล เป็นปุ๋ยพ่อวุ้น แค่มาเป็นปุ๋ยที่ว่าจะพ่อ ปุ๋ย
ว่าขยายไปมัก
มันบ่คักนะขยายพูดจะรอดมันหลายก้อนอยู่
อันเทิงๆนี่ก็ข้างนี่นึง
นี่แล้วข้างคือมีแล้วข้างมันก็โลกข้าง
กะว่าจักเดือนมันจั่งสิใหญ่2 เดือนใหญ่บ่
อันไหน
ผัก
พักเนี่ยว่าพักได้กินบ่ ว่าเดือนเดียวลูกได้กิน
เดือนเดียวก็ได้กิน
เดือนเดียวได้เก็บกินป่น
มันใหญ่เร็วบ่
เก็บกินกับป่นกับแจ่วได้นะเดือนเดียว กินกับป่นกับแจ่วกินเขาเก็บกินผักได้นะ เดือนเดียวบ่ถึงเดือนเนาะ เกิดมาเก็บกินโลด แบบเขียวน้อย
เกลือ
เขียวน้อย
บ่เก็บ
มันมีหน่วยใหญ่หรอกมันหน่วยน้อยมันหลายดกโพดหมู่เก็บดูบ่เช้าเก็บสองคน เก็บเก็บ
นี่เขาเจ้าเก็บคัก
เก็บไปกิน แต่บ่มีหน่วยใหญ่นะคักบ่คัก
ต้นมะขามต้นส้มดี เป็นหมากต้น ชมบ้านครับชมบ้านครับจัดสวน ช่วงฤดู หนาวนะครับมันจะอยู่นะครับ ตาขิงช่วงนี้มันใบกำลังสิเริ่มแห้ง กำลังสิลงหัว อันนี้ต้นหยังสันพร
มันผู้เยาว์ พอในปลูกพอเขาทดลองมันหลาย ต้นหมากตกลกต้นเกิดเป็นตัวนี้หน่อย
ใช่ ยังไม่ได้เกิดไว้
หมากท่านจะลุกไหม แห้งมือคนน้ำ แห้ง ต้นเป็นเพียแล้วต้นเดี๋ยวมันตาย
ยำเฟียงใส่บ่
พอจะเอาเฟียงมาโปกเอาเฟียงมา หดน้ำมันงาม
ครับจะจัด
เกิดจากใน
สวนจัดบ้านใหม่
แห้งมันเลยบ่เกิด
พาเบิ่งครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสวนผักก็ ต้นยาสูบใหญ่แล้ว มีให้มันมีเบิดสุผักครับ บักเขือ บักแตงให้มันมีเบิดสุผักอยากกินผักหยังให้มันมีเก็บกินได้โลดหั่น จั่งบ่ได้ไปซื้อเขาเจ้า บักกูดแต่ว่าบักกูดนี่กินเบิดบ้านครับ2ต้น แต่ส่วนมากจะกินต้นนี้มันอยู่นอก เอา มันก็สิงามครับผมเวลามันขึ้นมา ก็ได้เบิ่งได้แยงได้ชมซุมื้อ ถ้าผักหูเสือนี่ แมงอยากกินครับ บ่อยากซอย กินกับ ก้อยก็แซ่บครับนี่ ผักหูเสือ ตะไคร้ก็เพิ่งปลูกครับกำลังสิเป็นกอ แม่ ขายเช็ควอ16แล้วครับ ครับบ้านไม้ไผ่ มีสวนผักข้างบ้านก็ได้แล้วครับ ใกล้เสร็จ แล้วใกล้สิ มีความสุขแล้วครับเฮ็ดกับ เกษตร เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับน้ำระบบน้ำตอนนี้เราก็ พอแล้ว เพียงพอครับ ใช้ได้สะดวกระบบน้ำหดน้ำหยังก็ได้ อันนี้ให้เป็นบวบกำลังสิใหญ่ นี่บักพร้าวน้ำหอมครับ ถ้ามันต้นสูงกินยากจักหน่อย แต่ก่อนแต่มันน้อยมันส่ำต้นหมากๆครับขึ้นกินเรื่อยอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้มันใหญ่แล้วมันเฒ่าแล้ว เกือบ20 ปีแล้วครับตั้งแต่ผมอยู่ อนุบาลพู้นครับนี่ อันนี้ผมก็20กว่าปี ผม26 27 ปี อันนี้ก็สิน่าสิประมาณเกือบ20 ปีครับ ต้นยาสูบครับ โอเคครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ